ครับพี่
โย สวัสดีครับวันนี้คุณมาอยู่กับช่อง
วีทีวี
BTV2 นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับงานตรุษจีนนะครับ
ครับตรุษจีนนะครับผมตาสวัสดีครับเลยครับสวัสดีครับผม สวัสดี โอเคครับผมวันนี้ตาอวยพรวันตรุษจีนเหรอครับ
สินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
โอเคครับผมขอบคุณครับ อวยพรวันตรุษจีนนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมปลอดภัย จาก ภัยอันตรายใช่ไหมครับโอเคครับ
พี่ตั้นเราจะเลือกกินร้านอะไรกันก่อนดีครับ
ชานม
ไม่ใช่ครับ เราต้องเลือกกินชาบูนะครับ ไปหาทางนู้นเลยครับ
ครับ ขอรู้เลยครับ คนเยอะไหมคนเยอะไหม
เยอะครับ
โอเคครับ เล่าเรื่องผีกันไหม
ไม่เอาครับเดี๋ยววันนี้เอ้ยพี่ตั้นเดี๋ยววันนี้เราถ่ายฉากอันนี้กันนะ
โอเค
ถ่ายฉากที่แบบ เข้าอันเนี้ยเข้าที่แบบเราไปดิวตามอันเนี้ย
โอเค เข้าแต่ละที่ โอเคครับผม
เข้าแต่ละที่
จัดไปครับผม
เยี่ยมเดี๋ยวเจอนะครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีทุกท่านครับผมไอติมเรียกว่าเอาไอติมไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเอาไม่ได้พี่
ไอติม
เขาบอกว่าห้ามซื้อของจากข้างนอก
ได้ซื้อได้ วันนี้นะเราอยู่กับวันตรุษจีนนะครับผม สุดยอดเลย
จีนฮีเจอีจีจีเจจ้ะ
ติดเจยูอีนะครับผมใส่เสื้อหลานมานะครับอันนี้ใส่เสื้ออะไรมาครับ
ตุจีนนะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้เงินน้องนะครับผม <laughs> มันปกติถ้ามีไอโอมนี่ปัจจุบันเราล่าท้าผีไปแล้วเนาะไม่มีไอโอมนี่ไม่มันเลยนะครับ
ไม่มีพี่โอมนี่ไม่มันอ่ะโอ้
ไอโอมดูคลิปนี้บอกนะโอมดูโอมครับโอมดูคลิป
พี่โอมครับพี่โอมดูคลิปนี้ด้วยนะ
โอเคถ้าไม่ดู
โดนแบน
โอเคครับ รอตา
รอคนดังครับรอคนดัง
คนดัง คุยตามพี่เท่าไหร่ครับบอกหน่อย
ผู้ติดตาม
2,200
225,555 คนดู
คนดูล้านนะเนาะ
ได้คนดูปาเป็นล้านแล้วครับตอนนี้
ปาไปเป็นล้านแล้วครับ
ใช่ผู้ติดตามมีอยู่หลักหมื่นนะครับ
แต่คนดูเป็นหลักล้าน
ใช่ คนดูเป็นหลักล้านแต่ผู้ติดตามมีอยู่หมื่นคน
หลอนนะ โอเคครับ
หมื่นกว่าๆนะครับตอนนี้เรา
ปัจจุบันเขาก็ทำกิจกรรมกันอยู่ใช่ไหมครับ ข้างในเขาก็กำลังจะแบบเล่นกันอยู่อ่ะ
DIY กันครับ DIY สร้างสรรค์
คลิปนี้เราก็มามั่วบ้านงานใช่ไหมครับ <laughs> มั่วบ้านงาน
วันนี้เราก็จะมาแดนซ์กันครับ
มั่วบ้านงานวันตรุษจีนครับผมเข้าไปทัวร์เลยไหมครับ
ยังครับเดี๋ยวรอพ่อพี่ไปตั้งก่อน
ต
อ๋อตาครับ
าพี่เบตันครับ
เอ้ยพี่ไปตั้งเรามาลองล้อทางลัดตรงนี้นะ
โอเค
ไปพี่คนละทางเลย
คลิปนี้ยาวไหมครับคลิปนี้ยาวไหม
ไม่น่าจะยาวนะแค่พัน
แค่ชั่วโมงเดียวนะ
ใช่แค่ชั่วโมงเดียวเอ้ยพี่ไปตั้งลองล้อทางนี้ไปดิ
อ๋อแล้วก็ปกติเนี่ยที่เราเคยมาแกล้งกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่แบบผลักเพื่อนลงไปแล้วก็เอ็นแล้ว
อ๋อมีเด็กเด็กเขาทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะครับ
เด็ก DIY สร้างสรรค์ เอ้ยพี่ไปตั้งกินดอกเห็ดกันไหม
คอยเด็ดเหรอ
เด็ดได้ คุณอยากเห็นไหมล่ะ
ครูดูคลิปนี้ <laughs> อะไรนะ มา ขอโทษนะครับครู
ขอโทษนะครับขอชิมหน่อยรสชาติเป็นไง
ผมทำเพื่อคอนเทนต์นะ
มีสารยาเสพติดหรือเปล่า
หวานว่ะเนาะ
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เฮ้ยปกติเขาห้ามเด็ดปะวะ ขอโทษนะครับครูถ้าคุณครูดูคลิปนี้หรือใครดูคลิปนี้เนาะอย่าไปบอกครูนะครับผมน่าจะโดนตีแน่เลย
แต่รสชาติหวานมาก
มันหวานเนาะ คนสมัยก่อนเขากินไหมครับคนสมัยก่อน
กินครับได้เด็ดดอกเห็ดแล้วก็กิน
<laughs>
ไม้ชนพูดไล่เหรอครับ
ดู
ดูต้นไม
น้ำน้มดูน้ำนม
มันไม่ใช่ลิ้นนมครับ
อะไรไม่บวกคะแนนเพิ่มวะ
ภาษาจีน
โอเคกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วดูเวลาหน่อยครับพี่
เวลาผมดูไม่ได้ครับโทรไอ้
หมด
นาฬิกาเพื่อนมันทำพังครับ
แบตหมดเหรอ 10:13 ตอนนี้วันนี้เป็นวันศุกร์ที่
ดีมาก
31ใช่ไหม
31 เมษายน
วันนี้วันศุกร์ที่31มกราคม68นะครับผมเย้
เย้
ถ่ายโม่ๆซั่วๆไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำกันก่อน
จ้างผมมี180อยู่นะ
รอเพราะว่าตาพี่ให้ไปอีก20เนาะ
ใช่ ใช่ตอนแรกผมมี160ตาพี่วิตันให้ผมมาอีก20
ตาใจดีจัดอะเนาะ ตาพี่อะเล่าเรื่องผีเก่งมากเลยนะเว้ย
จริงดิ
ตาลองถามสักเรื่องก็ได้ตาพี่อะ ตามมาเลย ระหว่างนี้เขาก็ถ่ายรูปกันนะครับเราก็มามั่วบ้านงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราก็ไปแบบไปสร้างสรรค์ดีกวางดีกวางอยู่
DIY Channel นะครับผม
ไอ้พี่ตัน ผมใหญ่มาก
โอ้ เฮ้ยตาพี่มาแล้วไปหาตากันไหมตา
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปหาตากันเร็ว
ไปไป
DIY สร้างสรรค์
ไป
ตามมาแล้วครับ
ไปพวกงาน
สวัสดีครับตา
ดีครับ
ตามมาแล้วนะครับผม
กลับมา
ซินเจียยู่อี่นะครับผม
เจียอยู่อีสิ่งนี้หวดใช่
ซินนี้หัวใจ ครับผมขอให้คนดูนะครับผมท่านผู้ชม ปลอดต้องช่วงนี้ก็ต้อง <laughs> ช่วงนี้ต้องปลอดภัยก่อนใช่ไหมครับผมปลอดภัยสิ่งต่างๆนะครับผม อวยพรเลยอันนี้รถอะไรมา
รถทรงชิงนะ
<laughs> ครับ
ชิง
ตามแม่ตาไปไวมากเลยหนูเพิ่งแบบอัดคลิปไปเมื่อกี้ ขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
ไปแบ่งกันไปซื้อหนมด้วยกันนะ
ได้ครับผม สาธุนะครับนะซินเจียยู่อี่ครับผม เขาบอกว่าตาเล่าเรื่องผีเก่งมากเลยนะ
ไปห้องน้ำกันเลยพี่เบต้า
ไปเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก็ได้ครับ
ถ้าตาก็ไปถ้าตาก็เข้าห้องน้ำตรงไหนอ่ะ
โอเคตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
พอง่ายห้ามออก
ขอบคุณครับตาขอบคุณครับ
ไปเลยเดี๋ยวตาไปเลยนะ
ตาไปตากลับเลยใช่ไหมครับ ครับ โอเคครับผม ไว้เดี๋ยวตาพี่จะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวตาพี่จะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราก็ไปซื้ออะไรกิน โอเค ครับสวัสดีครับตา
นะครับ
ครับ
ไปจะไปส่งตา
โอเคครับ ตาจำเรื่องกุมารทองได้ไหมครับกุมารทอง
นะ
ตาจำเรื่องกุมารทองได้ไหมครับ
ได้
กุมารทองน้องคนนี้ก็ไปเจอกับผมครับ
เหรอ
น้องธงเจอ
เจอเหรอ
ไปเจอกันแถว
น่ะหลังเวทีนะครับ
หลังเวทีครับ
เหรอเนี่ยฝากเลยครับน้องธงเทพวันทองครับผม สวัสดีครับผม
นักเล่าเรื่องแสดงแต่ไม่เคยเจอจริงเลย
คนเขา นักแสดงครับผมนักแสดง
ยังไม่เคยใส่ฟ้าสักครั้งเลย
ครับ แนะนำให้คลองพระไหมครับตา
เออของพระก็ได้
คลองพระนะครับ
ของหลวงพ่อบุญมานั่นน่ะครับพ่อ
ผมหลวงพ่อวัดตะโก
เออก็ได้วัดไหนก็ได้
ได้ทุกวัดใช่ไหมครับนะ
เออ
ของตาวัดอะไรครับตา
ก็หลวงพ่อเงินเนี่ย
หลวงพ่อเงินนะครับผม
หลวงพ่อเอ้ย
หลวงพ่อเงิน
ดังดังดัง
ดัง
ดัง
ดังระดับประเทศไทยนะครับ
ดังดังกว่าดังของประเทศไทย ดังแล้ว
ทั่วโลก
ดังทั่วโลก ตอนแล้วถ้าพระราคาขึ้นนี่รวย พระมันราคาขึ้นได้ไหมครับล่ะ
ได้ขึ้นขึ้นลงลง
ราคาขึ้นได้
ใช่ครับผม
มันก็จะมีแต่ราคาก็ถ้าเกิดใครเอาไปขายจะดี
ราคาไม่ตกนะครับ อันนี้ตากลับบ้านเลยครับ สวัสดีครับตา
สวัสดีครับ
ไปนะครับตากลับบ้านแล้วนะครับผม ตาโคตรใจดีเลยนะวันนี้ได้เราได้ตอนนี้เราสมทบทุนตอนนี้ได้100 บาทแล้วเราถ้าเราแบ่งกันคนละ50ไหมคนละครึ่งไง
เฮ้ยพี่ไปตันเราขึ้นไปเอาตังค์ของพี่ไปตัน 80ไหม
เออไป
ไป
งั้นเราสมทบทุนจากคุณตานะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่ไปตันเท่ากับพี่ไปตันมี180ผมก็มี 180
เออว่ะ เท่ากันเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะไปสมทบทุนกันนะครับวันนี้บอกเลยว่าโหดจริงๆนะครับตาเราก็กลับบ้านไปเรียบร้อยนู่นตาอยู่นู่นตาอยู่นู่น
เท่ากันนี้
bye bye ครับ bye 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 ครับ bye bye
ไปขึ้นไปเอาตังค์กันเลย
ไป ช่อง VTV2 นี่ทำทุกอย่างจริงๆเลยเนาะ
ครับ ทำสร้างสรรค์เหมือนเด็กอนุบาลนะครับ
ครับผม
เฮ้ยพี่ตั้นเดี๋ยวเราไปแลกตังค์แบงค์20 80อีกนะ
นะ เดี๋ยวเราก็สมทบทุนนะครับขอบคุณ
พี่ตั้น80บวก80ได้เท่าไหร่
80บวก80ก็น่าจะประมาณ100เท่าไหร่วะ140กว่าๆเลยด้วย
นั้นเราก็เอาตังค์ไปแลกตังค์ของพี่เขาดิ
เออเนาะ
แลกมาเป็นเหรียญ10อะ
แล้วเราก็ได้เยอะ
แล้วก็แบ่งกันอะ
แต่โคตรความคิดเองแบบดีจัดอะเนาะ เฮ้ยซึ่งตอนนี้เลยไม่มีคนอยู่วะ ไม่มีคนอยู่สักคน
ไป ขึ้นไปเอาตังค์กัน ยิงเทียนอยู่อีก
ซินเจียยู่อี่
เฮ้ยเดี๋ยวกระเป๋าตังค์พี่
อยู่ห้องนี้ครับ
เดี๋ยวพี่ไปตันหลอนนะเนี่ย
พี่ไปตั้นสมทบทุนนะครับผม
พี่ไปตันบอกว่าเตะติดแล้วนี่ เฮ้ย ใครมันเอาบ้องข้าวหลามมาแดกวะเนี่ย
เออเฮ้ยอันนี้มันบริเวณที่เขา
แทงกัน
แทงกันเขาแทงกันตรงนี้เลยนะ แต่บอกเหตุการณ์ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยพี่ไปตันเข้าไปเอาตังค์ก่อน
ธงถือกล้องนะครับธง
เข้าไปเอาตังค์ก่อน
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาตังค์เด้ง
เยอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ถ่ายพี่เลยนะ
รอพี่ไปตันไปเอาตังค์ก่อนนะครับ
เออโอเคถ่ายพี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปเอาตังค์ก่อน นี่ครับตังค์ผม
เสียงประตูโคตรน่ากลัวครับ
เออได้แล้วไป
ฮะ
ได้ตังค์แล้ว
ไหนตังค์
ได้ตังค์แล้ว
ไหนตังค์
อยู่ในกระเป๋า
ไหน
อยู่ในกระเป๋าพี่
จริงดิพี่เสียงอะไรวะ
แต่ทำไมไม่มีคนขึ้นมาเลยเนาะอาคารเรียนแล้วก็แปลกใจนะครับ
นะครับดูดู
อีกแล้วนี่
ดูนะ ดูดูดู มาทำอาหารกันอยู่หอประชุมโมนะครับ แล้วก็จะมีพวกสนามเด็กเล่นของเด็กนะครับ
มาดูเงินกันครับวันนี้
นี่ครับ
เมื่อกี้อันนี้คือเงินสมทบทุนจากคุณตานะครับผมมาอีก 100ตอนนี้ได้มา
ใช่ครับ 180
180แล้วตอนนี้ผมได้180แล้วอันเหลืองมีกี่บาทปะ อันนี้ไม่นับนะครับอันนี้เป็นกระเป๋า
ไหนดูดู
กระเป๋าช้างกระเป๋าช้าง
ดูหน่อยดูหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย200
280
เฮ้ยพี่เอา
ทุกคน 280
เดี๋ยวแบ่งกันคนละ50
เออว่ะอันนี้ไม่ใช่ตังปลาด้วยอันนี้นะตังที่ติดกระเป๋าพี่มานะ
เดี๋ยวได้เท่าไหร่วะ
ได้เยอะเหมือนกัน
ได้เท่าไหร่วะ
280 290เราได้เกือบ300แล้วตอนเนี้ยทงได้หน่อยทงพี่ด้วยนะ ทุกคนครับตอนนี้ผมได้เกือบจะ290เกือบจะ300แล้วเนาะ
นี่ ใช่ไป
ไปเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับ
พี่ไปตัด ไป เดินตามรอยนะ
ได้อีก100คืองงจัดนะครับทุกคน
ใช่ครับ คือตอนนี้คือแบบงงมากเลยครับว่ามีได้ไงอีก100นึง
สงสัยมันติดกระเป๋าพี่มาที่บ้านนะเนาะ
ใช่ครับ
ต้องดูนะใครทำตังค์หล่นไว้นะดูไว้ตรงนี้ไหมตรงนั้น
ไม่มี
ไม่มีนะครับขอบคุณมากครับน้องธง
เฮ้ยพี่ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่ในกระเป๋าคนไหน
ไปดูกันไหมเฮ้ยพี่งงเลยตอนแรกพี่ไม่คิดว่าพี่มีแค่80แสดงว่าตอนนี้พี่มี290มันมีเหรียญ10อันนึง
คือไม่เอา น่าจะใช่ เฮ้ยพี่เอาไปพอได้เป็นคนละ50นะ
ไปไหมล่ะ
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จิงเจียจูอี
ซินนี้
ยูไอ
ซินเจ้า
จิงเจ้าจูจีซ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 ี
นี่ห่าวนี่ห่าว
ไปแลกตังค์กัน
โรงเรียนภาษาจีนใช่ไหมครับผม
ใช่
ต้องขอบคุณ
ถ้าตอนนี้ผมมี180 190 200 210
พี่มี 290 เยอะจังวะ
220 230 230ป่ะ
โอ้โห
แลกกัน ไปแลกกัน
เดี๋ยวเราไปแลกตังค์
พี่ตันเอาตังค์ไปแลก
โอเค ตอนนี้เรา
230
เพราะว่าตอนนี้เราแบ่งเงินแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมแบ่งกันคนละ50ตามที่คุณตาเขาสมทบทุนมานะครับผม
ใช่
โอ้ แล้วก่อนหน้านี้เองตาได้ให้อีก20 บาทเนาะเป็น
230
70 บาท บวกเองได้ต้องอีกบวกอีกตั้ง70 บาทเลยเนาะวันเนี้ย
เดี๋ยวผมมี180เพราะว่าตอนแรกผมมี160 ตามพี่ให้ผมมาอีก 20
ใช่ อีก 20ก็แสดงว่าเองมีตอนนี้180 170แล้ว
ไม่ตอนนี้230แล้ว
เยอะ
เยอะเยอะเยอะ
ตอนนี้เขาปล่อยให้มาซื้อแล้ว
ไปพี่ไปชาบู
ไปเดี๋ยวเราจะไปกินกันอย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ไปเข้าทางเนื้อนะมาตามมาครับทุกคน
ไปพี่ไปเข้าทางนั้นเกินไอ้ทางอันนั้นนะ
ทางที่ตาเขาบอกเรา
ทางเราเข็มอ่ะเฮ้ยพี่ทางเราเข็มมานี่มานี่ ตามผมมาตามผมมา ทางก่อนแค่แรกเลย
น้องธงนะครับวันนี้
พี่
เจออะไรบ้าง คลิปนี้ผมว่าผมไม่ตัดนะเอาจริงผมลงรวดเดียวเลยไม่มีเวลาตัดจริงๆเนาะธงเนาะเพราะเดี๋ยวเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วไม่มีเวลาตัดเลย
เปลี่ยนโทรศัพท์คือไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาตัดคลิปนี้เพราะว่าโทรศัพท์ก็ต้องเอาไปขาย
ทำไม
เพราะพี่จะเอามาแลกไง เครื่องเก่าแลกใหม่อ่ะ เฮ้ยอันนี้อ่านว่าอะไรวะ ห้องน้ำห้องน้ำ
ห่อหน้าหูชีฝ่าย
หมูชิงโกงเต้งโกง
ตรงนี้ห้องผู้ชาย
โกงโก้งเตเก้เก
ห้องผู้หญิง
โอเค
เฮ้ยพี่
นี่ตอนนี้นะครับผมไปเราจะไปกันต่อ
เอาพี่ไป ซื้อของ นี่พี่ของ
โอ้มีที่เก็บลงเก็บเหรียญเนี่ย อันแน่มีที่เก็บลงเก็บเหรียญนะอันนี้เขากำลังซื้อของอยู่นะ สวัสดีครับครับผม ปันไปกินอะไรมาบ้างเนี่ย จิ้งเจ๋า
ไป
ไป
ชาบูชาบู เยอะจังวะ
กี่บาทครับ
ไม่รู้ครับ
เราโดนเป็นพันแล้ว
แย่น่ะ
ไม่ได้อะไรเลย
เอาเป็นล้านนะครับ
ตอนนี้กี่ล้านแล้วเนี่ย
ล้านแล้ว
พันล้านแล้ว
โอ้ย
S25 S25 Ultra
IO 89 RO 89
ฮะ อะไร RO 89อะไรพูดดีๆพูดดีๆพูดดี
RO 89 18ดีกว่า
ๆโอเค18 Pro Max นะครับ
เดี๋ยวมันยังไม่ออกเลยไม่ใช่เหรอ
ฮะปีหน้าเนาะ เฮ้ยอย่าหล่อนดิอย่าหล่อนดิไอ้ธง การตลาดแบบใหม่แม่งมาขับซื้อ ครับ
ตังค์มันไหนไอ้คนที่โดนลากไปแล้วครับ
ว่าตอนนี้หมดตัวแล้ว
เออ
หมดตูแล้ว
นี่ครับนี่ครับนี่ครับรอรอรอ
มึง ว่าหมดเป็นพันเลยขนาดเนี้ย
นี่รอรอรอ
ตามไปแล้วตามไปแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ย
แบบใหม่ดิ
ใหม่นะครับการตลาดใหม่
ดูการตลาดแบบใหม่ดิมันบังคับซื้ออย่างเดียวเลยอย่างเนี้ย
แม่ง มันไล่ตามถึงที่อ่ะ
เราซื้อร้านอื่นอยู่มันก็พยายามเนาะเค้นเนาะเค้น
เออ เออใช่ครับเค้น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 
ดูเอ็กซื้อมากี่บาทแล้วเนี่ย
25ครับ
หมดเป็นพันแล้วท่านผู้ชม
ใช่หมดเป็นพันแล้ว
ตังสมทบทุนนี่หมดตัวเลย
ตอนนี้กลัวความมืด
พี่เอามาล้านหนึ่งอะ เฮ้ยตอนนี้ เราไปต่อคิวมาครึ่งชั่วโมงไม่ได้อะไรเลย
เออใช่เราต่อคิวไปเกือบครึ่งชั่วโมงแต่ผมได้กล่องแน่
เขาบอกชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟอะไรกัน เหรอ ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟไม่มาสักทีชีจะเสิร์ฟตอนไหนครับพูดแค่นี้แหละครับ จบครับ
น้องเราไปแถวกระจกนี้น้องเราไปส่งหน้าตัวเอง
คลิปนี้ผมก็จะเร็วๆผมอาจจะไม่ตัดต่อเลยเพราะว่าไม่มีเวลาตัดจริงๆนะเพราะผมจะไปเอาโทรศัพท์ใหม่แล้วไม่มีเวลาตัดคลิปนะคลิปนี้ไม่ดองด้วยลงเลย
ร้อยโดนแล้วสอง
เสียเวลาไหม
ไม่เสียครับผมอะ
แต่ผมเสีย เวลา
เสียเวลาแทนที่เราจะได้ไปกินร้านอื่นอร่อย
ไปรอชาบูอันเดียวและสามไม้รอครึ่งชั่วโมงไม่ได้อะไรเลย งง
ไป ไปซื้อมาได้แล้ว
ไปเดี๋ยวพี่รอได้ไหม
เฮ้ยไม่พี่ไปซื้อ
ขี้เกียจแล้วอ่ะพี่ขี้เกียจว่ะ
ไม้ละ5
โอ้ย ไปไปไปจะไปก็ไปมา
เสียงด้วยพี่
ฮะ พี่เอาสารอาหารมื้อค่ำนะครับ
เออครับ
เฮ้ยผิดแก้ว ผิดแก้ว บอกเลยว่าน้ำยังดีนะน้ำเพราะว่าน้ำไวเนาะไม่มีเรียกว่าหลงเหลง ครับผม สวัสดีครับ หลงเหลงนะดูบรรยากาศคนก็เยอะ กี่บาทครับอันนี้
25พี่สั่งให้มาเลย
อันนี้คืออะไรครับ เต้าหู้ ขอบคุณมากนะธง เดี๋ยวซื้อให้อีกครับ
แซ่บจัดเลย
หมาล่า ยังไวกว่าชาบูก็ชาบูนานมาก ต่อครับ สวัสดีคนดูด้วย สวัสดีครับ ซินเจียยู่อี ฮะ ต้องพูดอย่างนี้อวสานอาหารเย็น เศษเหล็ก หน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย โอ้ย
เป็นของไม้ไอ้ไม้
บิดไหมบิดไหมบิดไหม อยากกินอะไรวันเนี้ย
โอ้ยวันนี้ผมก็จะมากินขนมปังปิ้งของ20นะครับ
20 ไอ้
ตัด
โอ้ยเจ็บเฮ้ย
หนีไม่ได้ก็ตายหาย
แม่ค้าก็จะล่ามึงแล้วนายอะไรครับ
จังหวะนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ไม่เจอตั้งนานพี่
นานมากครับผม
เยอะนะ
รู้ไหมพี่เป็นใครอ่ะ
สู้ อะไรนะ
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ไปตัน
ถูกครับ
เป็นนานเลย โอ้โห
เอ็งลืมพี่ไปหรือยังครับ
ยังครับ
โอเคครับ
รอพี่หนานทุกวันเลย
แล้วเมื่อก่อนเอ็งไปไหนมาเนี่ยไอ้ช่วงที่วันจันทร์วันอังคารอ่ะ
ผมป่วยหนักพี่
อ๋อ
ไปโรงเรียนไม่ได้
นับปุนก็ไม่มาเนาะ
โอ้ยเฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วมึงก็สายรถวะ ทุกคน ฮะ ลงไป ไม่ได้กลัวเลย คุณเผา
มาวันตรุษจีนเนาะ
มาวันศุกร์จีนพี่ไม่มีจริง
ตรุษจีนสนุกมาก
ไม่มีจริงผมยอมสระผมวันนี้โอ้ยมึงอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
สระพี่ไม่สระพี่ไม่เคยสระผมเลย
เฮ้ยพี่ตั้นไปเล่นสนามเด็กเล่นปะ
ไปทำไมเนาะ
ไปเล่น
ใช่ไหม จะไปไหม
ล่านะพี่ดีกว่า
ล่าท้าผีไหมล่ะ
ไม่เอาอยากไปเล่นสนามเด็กเล่น
พี่อยากล่าท้าผีเอง
ล่านะพี่ออกหัว
อ่ะงั้นไปนั่งก่อน
ได้เล่นได้นะพี่
ครับ ถ้าหัวก็คือไปล่าท้าผีเหรอ
ใช่
เอองั้นเดี๋ยวเราไปล่าท้าผีกันเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะ
ล่าท้าหี
เฮ้ย
ล่าท้าหีถ้าของผมแม่งล่าหี
เดี๋ยวนี้วันนี้พี่
ถ้าไม่ใช่โอ้ยนะ
ก็จะไปล่าท้าผีอ่ะ
ไอ้ไปตั้นมันเสียตังค์ชาบูไปอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้แดกอ่ะแต่ไปตั้นมันยังไม่ซื้อ ไอ้เหี้ยกูรอเกือบครึ่งชั่วโมงกว่ากูจะได้อ่ะไอ้ตัด ไปตั้นเข้าไปใหม่ไหมไปดูไหม
ไปดูมันว่ามันไปถึงไหนแล้ววะ
เดี๋ยวผมจะซื้อน้ำ ไปตั้นไป โอเคครับไปตั้น ครับ ครับผมคนดังครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่กับช่อง BTV 2ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับไม่กดแม่ตาย
ไม่กด
ผมโยนอีกรอบก็ได้สัวว่ะไปกันผมมา ถ่ายเลยเหรอ
ถ่ายเลยเริ่มเลย
ถ่ายเลยเหรอ ตามผมมา โอ้ยพี่ถ่าย
เกือบตาย
จับจ้องเสร็จแล้วโอ้โห
ไหนตรงไหนเด็ดสุด ตรงไหนเด็ดมันจะพา
เข้าตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
ปึ๊บ เลี้ยวแล้วเขาก็เริ่มกินน้ำอ่ะ
อ๋อ แล้วก็หายไป
ไม่แล้วเขาก็ตาย
เฮ้ย ใช่เหรอ ขวดลบไปนี่ ลบหลู่ พี่ไปแล้วไม่เกี่ยวนะพี่ไม่เกี่ยวแล้วผีหลอก มีคนอยู่ ทำอะไร
ไม่ตั้นเขาไม่ไปเลย
นี่ไล่จับกันไหมไม่ต้องล่าท้าผีแล้ว
ไม่เขาไม่อยากเล่นเขา
เอาดิพี่ วิ่งเลยจับหัวนะ
จะไปหา
ไปไหน
พี่พี่วิ่งเลยจับหัวได้นะพี่
ล่าท้าผีไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ววันนั้นเดี๋ยวนี้
ไม่จับหัวละ หัวแปลว่าวิ่งเลยจับ
แล้วอันนั้นอ่ะหัวก็ก้อยแล้วก้อยอ่ะ
ก้อยเป็นล่าท้าผี
เฮ้ยยังไม่เริ่มดิ
เริ่มเลย
อ๋อ
ใครออกคนสุดท้ายเป็น
พี่ออกไม่เป็นใช่ไหม
น้อยอ่ะ น้อยอ่ะ
น้อย
ผมบอก
เดี๋ยว
ฮะ
เออ
ออกไป
เป็นนับ20ดิ
นับหนึ่ง10 10พอ
20
7 8 9 10 11 12 13
วิ่งเลยวิ่งไป
ไปไปไป เดี๋ยวพี่อยู่ตรงแขนนี่พอดี
วิ่งเข้าไปก่อน แล้วมันไปปะทะกันตรงนั้นทำไมวะ
น้องกัดอ่ะ
เฮ้ย น้องพี่ถ่ายคลิปอยู่ครับ ใครเป็นกันแน่น่ะ งงเลยครับตอนนี้
ผมว่าน้าปุ่นมา
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ย
ไอ้ปุ่นแฟน ไอ้ ปุ่นแฟน
ไปไหนวะน่ะ
ผมนั่งเลย
อ้าวแล้วมันไปไหนแล้ววะ สุดยอด
อย่า ทางไหนนี่อันนึงทางไหนอ่ะเอ๊ะ
พักเหนื่อยก่อน
เอาอีกได้ไงอ่ะไม่เอาอีก
พักก่อนก็ได้อ่ะใครนั่ง
มึงไม่ได้นั่งอ่ะ
เออเฉพาะคนนั่งนะเฉพาะคนนั่ง
พี่ต้องนั่ง อะไรของมัน อะไรอ่ะ
เฮ้ยลุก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 ดิไอ้ป๊อ ไม่มา
เรียบร้อยสนุกอ่ะ
เฮ้ยด้านเราไปหอมพิมมันนะ
ไปป่ะ
ไอ้ที่สาว เดี๋ยว นะ
มา
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยพี่นั่งพูดไม่ได้
แกล้งมันไหมแกล้งมันเฮ้ยลงก่อน
นี่โว้ย พี่ตั้นบอกว่าไม่เล่นเลย เราจะได้รีบไปจีบสาว
ไป เลยร้าน
นี่
ชาบู
ตัดลั่นเลย ตัดลั่นเลย
ผมเคยเล่นอีกเกม
นี่โว้ย
จบแล้วกันจบคลิปได้ไหมเอง
เออจีบจบเลย
เดี๋ยวจะจบคลิปไว้เนาะ
จบเพราะว่าเราไม่เล่นแล้ว
เลิกเล่น
เฮ้ยพี่ตั้น
ครับ
เหลือตังค์อีกเยอะเลยเนี่ย
vlog แล้วนะอันนี้คือไม่เล่นแล้วนะอันนี้คือ vlog ท่านผู้ชมนะเป็น vlog เล่นเล่น
45 เฮ้ยตั้นผมเหลือตังค์อยู่45 บาท
คนพี่ไม่เล่นแล้วเด้อ
เออไม่เล่นแล้ว
เป็น vlog อันนี้เป็น vlog ถ่ายทำเฉย
ไปไปปอนกลับบ้านบ๊ายบาย เฮ้ยพี่ตั้นไปจีบสาวผมหน่อย ไปจีบสาวผม ไปจีบสาวผม ผมช่วยผมจีบได้ไหม
เหนื่อยพี่เหนื่อยมาก
เฮ้ยผมอยากเล่น Free Fire อ่ะพี่
เดี๋ยวพาไปเข้าห้องน้ำก่อน
เฮ้ยไม่ไม่ไม่พี่อย่าอย่าอย่าเขาไม่ให้ไปเขาไม่ให้ไป
ขอดูก่อน
เขาไม่ให้ไป
ได้ดูแป๊บเดียวแป๊บเดียว ห้องน้ำ ล่าท้าผี ตกใจ
เฮ้ยด้านเล่นเกมวันนี้อ่ะ
เฮ้ยถ่ายคลิปถ่ายหน้าปกเอาไหมปก
ไม่เอาไม่เอา
ถ่ายปกก่อนเดี๋ยวพี่ให้เล่น
โอ้ยกี่ปีเนี่ยจะได้เล่นนะ
ไปเลย
เอมา บ๊ายบาย
ไปจบแล้ว
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับไม่กดพ่อตาย
โอเคบ๊ายบาย อันนี้เรากำลังเล่น
ไอ้ใครเหี่ยวครับ สวัสดีครับวันนี้ผมเราอยู่กับช่อง BTV Show นะครับ
แถมอะไรให้ผมเนี่ย
เพิ่งได้นะครับเพิ่งได้นะครับของพี่ไปตั้นอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม กินคำแรกติดใจกินคำที่สองติดเตียง เอากินบ้างขอกินบ้าง
เป็นไงครับ แซ่บหลายเนาะ แซ่บกับพี่แล้ว เฮ้ยห้ามพูดคำหยาบขอด้วยขอไปเนาะ
พอมึงเลย
แต่กล้องอร่อยไหมครับ
แซ่บ ไม่กินเต้าหู้
อร่อย
อ๋อ